สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านนะครับ มาดูเหรียญปราบฮ่อของแท้ นี่มีเสียงไก่ด้วยนะครับ ก็อัดคลิปที่บ้านนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ต่างจังหวัดแล้ว ไม่ได้อยู่กทมแล้วนะครับ ก็จะมีเสียงไก่เสียงนก เข้ามาในคลิปด้วยต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่า เรามาดูกันเลยนะครับ เหรียญปราบฮ่อที่ บรรดาเซียนเหรียญทั้งหลายแหล่ ที่มีเหรียญอยู่ในมือ กระหยิ่มยิ้มย่องว่าได้เหรียญแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าดูคลิปนี้แล้วอาจจะถึงกับเลือดตกยางออกกันเลยทีเดียวนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ แท้แน่นอน ซึ่ง ขายได้แล้ว ประมูลได้แล้วในเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะครับ โดยชาวฮ่องกง ราคาที่ประมูลอยู่ที่ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อย เหรียญ ยู เอส นั่นเอง คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งล้านสองแสน บาทเศษๆนะครับ ตามค่าเงิน ผมจะให้ทุกท่านได้ดู นี่นะครับผม เหรียญปราบฮ่อ ของแท้แน่นอน ที่ หลายท่านอยากจะได้ชม กันมานานและไม่เคยจะได้พบได้เจอเหรียญที่เชื่อว่าเป็นเหรียญแท้ ที่พวกเราเจอ มีแต่เหรียญ อย่าบอกว่าเหรียญเก๊เลย มันแทงใจดำบางคนหลายคนด้วยนะครับ เอาว่าเป็นเหรียญเอาไว้ศึกษาก็แล้วกัน แต่ สำหรับเหรียญปราบฮ่อแท้ๆ เหรียญนี้มันเป็นยังไง เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับผม เอาละ นี่คือโฉมหน้าของเหรียญปราบฮ่อแท้ ผมได้เหรียญนี้ได้ภาพของเหรียญนี้มาจากเว็บไซต์ พี ซี จี เอส ดอท คอม ซึ่งเว็บไซต์นี้นะครับ เป็นเว็บไซต์ที่รองรับ การเกรดเหรียญ หรือเป็นการรับรองว่าเหรียญของท่านแท้นั่นเองนะครับ ผมจะให้ทุกท่านได้ดูความละเอียดของเหรียญนี้ เริ่มจากด้านหน้าเหรียญก่อน ซึ่ง อ่ะดูพระพักตร์ของรัชกาลที่ห้าก่อนนะครับ ความคมชัดของเส้น แต่ละอย่างมีความคม มีเว้าโค้ง ตื้นลึกหนาบาง สวยงามเป็นธรรมชาติ และ มองก็รู้ว่าเป็นเหรียญเงินแท้นะครับผม นี่นะครับ ให้ทุกท่านได้ดูกัน แล้วก็วิเคราะห์ดูว่า เหรียญในมือของท่านเหมือนเหรียญนี้หรือเปล่า นะครับผม โอเค ให้ดูกันอีกสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ด้านหลัง สักนิดหนึ่ง ซึ่งด้านหลังของเหรียญปราบฮ่อก็จะเป็น รูปช้าง แล้วก็มีพระสยามเทวาธิราช นะครับอยู่ด้านบน นี่คือตัวของช้าง จะเห็นว่าความคมชัดระดับ เอช ดี แน่นอน ตามีมีคิ้วมีดวงตา ใบหูคมชัดนะครับ ทะลุทะลวงก็ไปในรูหูได้เลยนะเนี่ย ของ้าวใช่ไหมเขาเรียกของ้าวใช่ไหมครับก็มีความ พริ้ว อ่อนช้อยนะครับ โอเคให้ทุกท่านได้ ดูกันอย่างละเอียดแต่เดี๋ยวผมจะมาชี้แนะเอ้ยผมจะมาบอกว่า จุดสังเกตจุดไหนที่มันสามารถบอกเราได้ว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้หรือเหรียญปลอมนะครับผม อาจจะไม่เยอะมาก แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งแบบละเอียดยิบเลยให้ทุกท่านได้ดูกัน อันนี้ก็คือเป็นเหรียญด้านหน้าเหรียญเมื่อกี้นะครับ ผมลองเอานี่ครับผม เหรียญแท้ของบรรดาเซียนที่ผมเจอใน Google เนี่ยที่บอกว่าแท้มากๆเนี่ยครับ ลองเอามาเทียบดู เนี่ยครับจะได้เห็นความแตกต่างของเหรียญแท้ของเซียนกับเหรียญแท้ ที่เพิ่งขายได้ล้านสองเนี่ย อ่ะจุดสังเกต เอาแบบง่ายๆเลยนะครับก็คือ ตัวพยัญชนะหรือตัวอักษรที่เป็นภาษาไทยเนี่ยครับ ตัวหนังสือเกือบทั้งหมดในเหรียญนี้จะมีลักษณะของหัวกลมๆนะครับ เส้นอักษรต่างๆ จะมีร่องตรงกลางชัดเจน แต่ว่าเหรียญแท้เหรียญนี้ รอจุราไม่มีหางด้านบนนะครับ ลองสังเกตดูดีๆ มันจะเป็นเหมือนพอพานสระอา จุพาลงกรนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่า ตรงนี้เนี่ยเป็นบล็อกแท้ที่ไม่มีหางรอจุรา หรือว่าเหรียญนี้โดนโดยโดนขออภัย โดนกัดกร่อนแล้วทำให้ตัวหางเนี่ยหายไปนะครับ แต่เท่าที่ดูใน Google นะครับ บล็อกที่เป็นเหรียญทองแดง ตัวรอจุราจะไม่มีหางนะครับ เอาละเพื่อนๆลองดูตัวลอลิงนะครับ ที่ผมทำลูกศรชี้ไปให้ดูนะครับว่าหัวของตัวลอลิงเนี่ยมันจะติดกับทางด้านด้านด้านขีดด้านหางของลอลิงนะครับ ส่วนเหรียญปลอมลอลิงก็จะเป็นหัวธรรมดานะครับ พยัญชนะตัวอื่นก็สามารถเทียบได้ งองูก็ไม่เหมือน ทอทหารรอเรือยิ่งไม่เหมือนเลยนะครับผม อันนี้คือเหรียญแท้ที่บรรดาเซียนมีอยู่แล้วบอกว่าเป็นเหรียญแท้นะครับ แต่ผมไม่บอกว่าของใคร เพราะผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน เอาเป็นว่าเหรียญนี้ที่ว่าแท้เนี่ยเมื่อเทียบกับเหรียญที่ว่าแท้ที่สุดเนี่ยที่มันขายได้หนึ่งล้านสองแสนเนี่ยอันไหนมันจะน่าเชื่อถือมากกว่ากันนะครับผม ทีนี้อันนี้เป็นเพียงด้านหน้าเล็กๆน้อยๆนะครับ มันยังมีอีกหลายจุดที่จะให้ดูจริงๆก็เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือตัวเลขลวดลายของดอกไม้อะไรพวกนี้นะครับของใบไม้ด้านหลังของเหรียญผมนำเหรียญแท้ใน Google อีกกันแหละนะครับ ที่คิดว่าใกล้เคียงมากนะ เท่าที่ดูตาเปล่าเนี่ยรู้สึกว่าเหรียญมันจะเหมือนเหรียญแท้มาก แต่พอเรามาเจอเหรียญนี้ มันทำให้เรารู้ว่าไอ้ที่ว่าแท้แท้ทั้งหมดทั้งมวลในเว็บไซต์ใน Google YouTube ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ เมื่อเอามาเทียบแล้วเนี่ยความแท้ของมันหายไปเลย เพื่อนๆลองดูนะครับ อ่ะตัวอักษรหอนกฮูก ไม่มีไม้เอกนะครับ ตรงคำว่าห่อไม่มีไม้เอก เหรียญแท้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขหนึ่ง เลขสองในแต่ละปีก็มีความแตกต่างกันเยอะ ไม่ได้เหมือนกันเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูเลขสองในปี หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า และปี หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ก็ยังมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ อ่า นี่ก็คือบางส่วนเท่านั้นของเหรียญปราบฮ่อนะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะส่งเหรียญมาให้ผมดู ก็สามารถส่งมาได้นะครับ โดยดูที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ ผมจะใส่ลิงก์ของเอ่อเพจเหรียญกระสาบพระเครื่องไว้ให้ แล้วก็เพื่อนๆก็เข้าไปดูในเพจ แล้วก็ส่งภาพเข้ามาได้ใต้โพสต์ เดี๋ยวผมจะไปโพสต์ไว้ที่เพจด้วยนะครับ